สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องเดิมนะครับ คือคำที่เป็นคำที่มีความหมายโดยตรงและโดยนัยนะครับวันนั้นก็ได้สั่งการบ้านไปประมาณ 6-7 ข้อนะใช่ไหม ประมาณนี้นะครับนะวันนี้ก็น่าจะจบเรื่องคำที่เป็นความหมายโดยตรงและโดยนัยแล้วนะครับวันนี้ครูจะเอาตัวอย่างของ คำที่เป็นโดยตรงและโดยนัยเนี่ยหลาย หลายตัวอย่างเลยนะครับมาให้ดูวันนี้นะครับว่ามันมีคำไหนบ้างนอกจากตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูในคราวที่แล้วนะครับ อ่ะไปดูกันดีกว่า วันนี้หน้าครูจะซีดนิดนึงนะเพราะว่า แสงมันเยอะ นะครับ ถ้าใครจำได้นะครับนี่คือการบ้านของคราวที่แล้วนะครับก็ครูให้แต่งประโยคนะโดยใช้คำที่เป็นความหมายโดยตรงแล้วก็คำที่เป็นความหมายโดยนัยนะครับก็ตามตัวอย่างนะก็ กล้วยมีประโยชน์ต่อร่างกายคือกล้วยที่เป็นผลไม้ถูกไหมส่วนโดยนัยคือกล้วยงานกล้วยอย่างนี้ใครๆก็ทำได้นะครับก็คือแสดงถึงความง่าย นะทีนี้แต่ละคำเนี่ยนี่คือการบ้านคราวที่แล้วนะแต่ละคำเนี่ยดูว่าแต่ละคนได้อะไรมาบ้างนะครับครูยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะ ดาวนะครับดาวแรกก็มาจากดาวบนท้องฟ้าสวยในยามค่ำคืนดาวนี้คือดาวบนท้องฟ้าถูกไหม แต่ถ้าอีกดาวหนึ่งนะครับพี่สาวของฉันเป็นดาวมหาวิทยาลัยดาวในที่นี้คือคนที่โดดเด่นมากมีค่ามากก็คือเรียกว่าดาว นะครับต่อไปเต่าเต่าชอบกินผักบุ้งเต่าในความหมายโดยตรงคือสัตว์นะครับได้ยินก็รู้ทันทีว่าคือเต่า น้องทำการบ้านช้าเป็นเต่าเขาเอาเต่าไปเปรียบเทียบกับความช้านะครับนี่คือความหมายโดยนัยของมัน ลิงลิงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ตามชื่อเลยลิงก็คือสัตว์ประเภทลิง น้องของฉันซนเป็นลิงขึ้นทุกวันนะครับความหมายโดยนัยของความซนก็คือลิงนั่นเองนะครับใครเคยโดนคุณพ่อคุณแม่ตำหนิว่าเหมือนลิงเลยนะก็คือเขาด่าว่าซนนั่นเองนะครับ หมูแม่ชอบกินหมูกระทะหมูตัวแรกก็ หมูความหมายโดยตรงก็คือหมูก็คือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเป็นเนื้อสัตว์เนื้อที่เรากินเนี่ยนะ แบบฝึกหัดที่โรงเรียนวันนี้หมูหมูมากๆก็คือง่ายเหมือนกันนะครับหมูกับกล้วยเนี่ยความหมายโดยนัยคล้ายๆกันคืออะไรที่มันดูง่ายๆนะครับ แม่ล้างมือจนมือสะอาดนะครับล้างมือสะอาดก็หมายถึงล้างมือจนมือสะอาดปกติ แต่ถ้าความหมายโดยนัยคือผู้บริหารคนนี้มือสะอาดไม่เคยคดโกงคือไม่เคยทำเรื่องสกปรก นะครับ หิน น้องเดินสะดุ้งหินหกล้ม นะครับ ข้อสอบภาษาไทยนี่หินจริงๆแสดงว่าหินในที่นี้ตอนหินความหมายโดยตรงคือ หินที่เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าข้อสอบวิชาภาษาไทยนี่หินจริงๆคือยากจริงๆนะครับนะหินความหมายโดยนัยคือยากถ้าเป็นความหมายโดยนัยถ้าตัวสรุปคือต้องแปลและคิดต่อนั่นเองนะเหมือนที่บอกไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ พ่อกำลังตุ๋นไก่ที่ครัวนะครับตุ๋นไก่ก็คือเป็นวิธีการประกอบอาหารชนิดหนึ่งนะครับที่เอา เป็นการต้มแต่ใช้ไฟอ่อนและใช้เวลานานนี่คือการตุ๋นแต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยคือการหลอกนะครับผู้ชายคนนี้ตุ๋นพี่ชายฉันเสียเปื่อยเลยคือโดนหลอกซะ ย่อยยับเลยนะครับ อ่ะมีตัวอย่างต่อนะครับก็คือความจริงกับการบ้านมัน มีประมาณนี้แหละ10 กว่าข้อแต่โค้ชตัดมาให้ทำแค่นั้นพอนะครับเพราะมันเยอะ หงส์นะครับหงส์ก็ความหมายโดยตรง ตีนแมวก่อนตีนแมว ตีนแมวของฉันสะอาดมากก็หมายถึงตีนแมวก็หมายถึงตีนแมวจริงๆนะครับนะอวัยวะของเจ้าแมวน้อยเนี่ยนะแต่ถ้าความหมายโดยนัยของมันคือ ผู้ร้ายคนนี้เป็นตีนแมวหมายถึงหัวขโมยนั่นเองนะครับคนที่ทำเป็นโจรชอบขโมยของนะครับย่องเบาพวกนี้เขาเรียกว่าตีนแมวนะครับ หงส์ หงส์เป็นสัตว์ที่มีลำตัวใหญ่คอยาวนะครับก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะแต่ถ้าความหมายโดยนัยของหงส์คือ ผู้หญิงคนนี้งามสง่าดังหงส์เขาจะเปรียบเทียบคนที่มีความสวยงามนะครับเหมือนหงส์ นะ ดอกไม้ดอกไม้ก็คือดอกไม้นะ ดอกไม้สวยๆดอกไม้เป็นพืชนะแต่ถ้าความหมายโดยนัยคือเธอควรพูดจากับเขาด้วยภาษาดอกไม้ก็คือภาษาสวยงามเพราะฉะนั้นอะไรที่สวยงามเขามักจะเปรียบเทียบกับดอกไม้ นะครับ ประตู ฉันเปิดประตูเพื่อรับลมเย็นๆนะครับก็หมายถึงประตูบ้านนะครับประตูที่เราเข้าห้องอะไรอย่างนี้แต่ถ้าความหมายโดยนัยของมันคือชุมพรคือประตูสู่ภาคใต้นะครับคือช่องคือทางผ่านนั่นเองนะถ้าความหมายโดยนัยของมันนะครับ ไฟเขียวนะครับก็เมื่อสัญญาณไฟเขียวขึ้นแม่จึงขับรถผ่านสี่แยกไปได้ก็คือไฟเขียวหมายถึงไฟจราจรแต่ถ้าไฟเขียวที่เป็นความหมายโดยนัยคือ อนุญาตให้ผ่านได้นะครับหัวหน้าไฟเขียวให้ส่งต้นฉบับกับบริษัทได้เขาไม่ได้หมายถึงว่าหัวหน้าเนี่ยเอาไฟเขียวมาให้แล้วก็ให้ส่งต้นฉบับได้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็คือหมายถึงทำให้ผ่านไปได้นะครูอนุญาตนะ เช่น พวกเธอมาขอครูไปเข้าห้องน้ำครูก็ครูไฟเขียวให้เดินเข้าห้องน้ำได้ก็หมายถึงว่าครูอนุญาตให้ไปได้อะไรแบบนี้นะครับ เก้าอี้นะครับคือฉันทำงานบนเก้าอี้ก็คือเก้าอี้ที่เป็นที่นั่งเนี่ยนะส่วนความหมายโดยนัยคือ ปีนี้เธอต้องได้เก้าอี้ประธานบริษัทหมายถึงตำแหน่งนั่นเองนะครับ อันนี้มีอีกหน่อยนึงไม่เยอะนะเท่าไหร่นะครับ ต่ายอรทัยเป็นเพชรของวงการลูกทุ่งให้โค้ดให้ดูว่า คำว่าต่าย ในประโยคนี้นะครับคำที่ขีดเส้นใต้เนี่ย เขาสื่อความหมายเป็นโดยตรงหรือโดยนัยนะ ต่ายอรทัยเป็นเพชรของวงการลูกทุ่งไทยนะเพชรในที่นี้หมายถึงต่ายอรทัยแปลงร่างเป็นเพชรไหมใช่ไหม ไม่ใช่นะครับเขาหมายถึงว่าต่ายอรทัยเนี่ยเป็นคนที่มีค่ามากแข็งแกร่งมากเก่งมากในวงการลูกทุ่งนะเพราะนี้เป็นโดยนัยนะครับ วิชาคณิตศาสตร์หินมากๆแน่นอนเหมือนภาษาไทยเมื่อกี้เลยหินแปลว่ายากนะครับก็โดยนัยแน่นอน เฟิร์นเป็นดาวมหาวิทยาลัยนะครับดาวมหาวิทยาลัยก็คือโดยนัยนะคือเธอเฟิร์นไม่ได้แปลงร่างเป็นดวงดาวนะแต่เฟิร์นเป็นดาวมหาวิทยาลัยนะ บัวขาวยอมยกธงขาวไม่ขอสู้อีกนะครับเขาไม่ได้ยกธงขาวที่เป็นธงสีขาวจริงๆนะลูกแต่มันแปลว่ายอมแพ้นะครับก็คือเป็นโดยนัยนะคือพูดง่ายอะไรที่เป็นโดยนัยคือต้องแปลต่อ น้ำมะนาวปั่นร้านนี้เปรี้ยวเข็ดฟันไปหลายวันเลยเขาบอกมะนาวปั่นเปรี้ยวนี่คือความหมายโดยตรงนะครับคือพูดแปลตรงๆเลยแม่ค้าคนนี้เค็มมากนะครับคือแม่ค้าคนนี้เขาตัวเค็มไหมใช่ไหมไม่ใช่นะครับแต่เค็มในที่นี้หมายถึงความงกนะครับเพราะนั้นเป็นโดยนัยนะ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศกำลังจะสละเก้าอี้เพื่อรอเวลาเขาหมายถึงสละ ที่นั่งไหมใช่ไหมไม่ใช่นะครับแต่เขาหมายถึงสละตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นมันคือความหมายโดยนัย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ อันนี้นี่คือ ถ้า อันนี้ไม่น่าจะยากจนเกินไปนะครับ มานี่ดีกว่านี่ อันนี้คือการบ้านของเราในวันหยุดศุกร์สัปดาห์นี้ นะครับ ในการ ทำเรื่องความหมายโดยตรงโดยนัยแล้วก็น่าจะจบเรื่องนี้ไปได้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรเนี่ยนะ โค้ชลองดูคร่าวๆนะครับมันก็ไม่ยากมากจนเกินไปนะครับนะไม่ยากมากจนเกินไป โอเคลองทำดูนะครับลองทำดูนะครับ10ข้อ10ข้อวันนี้เรื่องนี้อาจจะการบ้านเยอะนิดนึงเพราะโค้ชคิดว่ามัน น่าจะมีประโยชน์นะครับนะน่าจะมีประโยชน์มันต่อยอดไปถึงเรื่องโวหารก็ได้ต่อยอดไปถึงเรื่องการแต่งคำประพันธ์ก็ได้นะครับพอเราใช้คำที่เป็นความหมายโดยนัยได้เยอะๆเนี่ยนะครับนะก็ ดูมีความรู้ดีนะครับนะเอาโค้ชลองแปลง่ายๆดูอะมือแข็งหมายถึงแบบ มือแข็งถ้าในความหมายโดยตรงหมายถึงคนที่แบบ มือมีความแข็งแกร่งแต่ถ้าในความหมายโดยนัยคือคนที่ไม่ชอบไหว้คนนู้นคนนี้เด็กคนนี้มือแข็งจังเลยก็คือแบบไม่ค่อยชอบไหว้ใครนะครับนะ หรือเป็น แกะดำแกะดำแกะดำหมายถึงแกะตัวสีดำนะครับแต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยคือคนที่ทำอะไรผิดแปลกจากคนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่า แกะดำนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับ เรื่องความหมายโดยตรงโดยนัยน่าจะจบเรื่องเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับครูโอ๊ต ขอกล่าวกันว่าการบ้าน10ข้อนะลูกนะ ก็ครูโอ๊ตขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ